สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จ๋ากระเป๋าเปิดอยู่
อ๋อไม่เป็นไร
มันเปิดอ้าอยู่
อ๋อค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะน้ำพริกพี่ฝาก
น้ำพริกเป็นโควิดเหรอพี่
น้ำพริกเป็นโควิด
ใช่เอาจะไปชากกระเป๋าพี่เขาอีก
เอามา น้ำพริกเป็นโควิด
กระชากกระเป๋าอีก
เออ
มาวิ่งหนีหนูว่าเดี๋ยวหนูเสียหายแล้วนะ
โอเคครับ พี่จิ๊บกับพี่จ๋าวันนี้มาร่วมงานครับเป็นไงบ้างคะ
ค่ะใช่ค่ะ สวัสดีค่ะก็
พาทุกเป็น
Crown Token นะคะ ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ เป็นอีกยุคหนึ่งของพวกเราแล้วนะคะ ซึ่งใครที่ชอบการลงทุน ใครที่สนใจเรื่องของ Metaverse สินทรัพย์ก็น่าจะชอบงานในวันนี้มากๆค่ะ
อืมมีวิธีแนะนำไหมคะสำหรับคนที่อยากเข้าวงการนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โหอยากเข้าวงการการลงทุนพวกนี้ใช่ไหมก็แนะนำทั่วไปเลยค่ะ
เออ
การลงทุนมีความเสี่ยง
เออ
นะคะ โปรดศึกษาก่อนที่จะลงทุนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของพี่จิ๊บเองมีไหมมีอะไรไป
หรือว่า
ได้ทดลองบ้างหรือยัง
ครับ ก็ตอนนี้เริ่มนะครับเริ่มศึกษา เพราะว่าตอนนี้น่าภูมิใจนะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศของโลกที่เปิดตัว Metaverse ได้อย่างเป็นทางการแล้วก็ได้เริ่มจาก ผู้ที่มีศักยภาพนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นการรวมพันธมิตรที่เรียกว่าทุกแขนงเลยทุกสายงานเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจสังคมหรือว่าอย่างเราทางสายบันเทิงอย่างนี้นะครับก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าที่จะสนใจติดตามแล้วก็ทดลองกันเข้ามาสู่ ศักราชใหม่นะครับครับโลกยุคใหม่นะครับครับ
ค่ะ
อย่างเราสามารถเอาไปนำไปปรับใช้กับงานของเรายังไงบ้างคะ
โอ้งานของเราตอนนี้เนี่ยจริงๆก็สามารถจะเข้าไปอยู่ในโลก Metaverse ได้นะคะ อย่างที่เห็นกันหลายๆอย่าง อย่างที่มีพี่ติ๊กชีโร่เนี่ยก็นำงานออกมาเผยแพร่ในโลกแบบนี้แล้ว อาจจะสร้างพี่จิ๊บหลายๆคนอยู่ในนี้ เพราะว่าตอนนี้รู้สึก <laughs> หลายๆคนจะชื่นชอบพี่จิ๊บมากๆนะคะของเราสองคนอาจจะเป็น น้องใหม่ในวงการเรื่องของการลงทุนตรงนี้ค่ะ
อยากให้พี่ฝากหน่อยว่าใครสนใจหรือว่าอย่างเงี้ยมันสามารถจะทำยังไงได้บ้าง
พี่จิ๊บเชิญค่ะ
ก็ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เป็นเรื่องใหม่นะครับผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆเป็นเรื่องใหม่ที่ คุ้มค่าควรค่าแก่การทดลองและเอาตัวเข้าไปสัมผัสเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆอย่างที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตเราเนี่ย ก่อนที่เราจะรู้ตัวนี่มันกลับมาเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเรื่องสมัยก่อนโทรศัพท์มือถือนี่โอ้โหรู้สึกว่าเป็นนวัตกรรมที่ไกลตัวแป๊บเดียวในทุกคนมีกัน
ค่ะ ค่ะ
โดยทั่วหน้านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ
ค่ะ
Metaverse เรื่องของโลกเสมือนเรื่องของ ดิจิทัล โทเค็นต่างๆเนี่ยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าจะมาถึงตัวเรา
ค่ะ
เร็วกว่าที่คิดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนโลกได้เร็วกว่าที่คิดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เริ่มทำความ คุ้นเคยศึกษาให้เข้าใจนะครับเหมือนเราเริ่มศึกษาคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยนะฮะแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้ทุกคนก็สามารถที่จะจัดการได้จากมือถือตัวเองหมดแล้ว
ใช่แล้วค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Crown Token CWT ค่ะ
อยากให้พูดถึงของขวัญวันวาเลนไทน์12 ล้าน
ล่าสุด ทำไมมันปังขนาดนั้นนะคะของขวัญวาเลนไทน์
มันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเลยไหมคะ
มันต้องสมองใช้
<chuckles> เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก <laughs> ค่ะ
<laughs> อันนี้พี่จ๋าเป็นคนได้รับเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับขอบคุณพี่จิ๊บมากๆที่ใส่ใจจ๊ะจ๋าเหมือนกับดูแลอย่างดีมาตลอด
เออ อ่า
ซึ่งก็ถามพี่จิ๊บว่าทำไมต้องเป็น 12
เออ
พี่จิ๊บว่าก็ 1 ปีมี 12 เดือนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกๆ
ใช้เดือนละล้านเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่ได้ใช้ค่ะ คือเหมือนกับว่าทุกๆเดือนเนี่ยเป็นทุกๆเดือนที่มีความสุข ทุกๆวันมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณ อยากจะมอบความพิเศษนี้ให้ แต่ว่าเอ๊ะพี่จิ๊บคะ ปีหนึ่งมี 365 วันนะพี่
โอ้โห เยอะไป เออเอาพี่จิ๊บเป็นไงบ้างทำไม
เอาให้พี่จิ๊บได้เผื่อปีหน้าปะ
ถึงเลือกแบบโอ้โห
เปลี่ยน เปลี่ยนหน่วยเป็นสตางค์แล้วกัน
จำนวนเยอะขนาด
โอ๊ย
<laughs> ไหนนะครับ
ทำไมถึงให้เงินให้แบบจำนวนเยอะขนาดนี้ให้ภรรยาคะ
คือจริงๆผมว่าในความรู้สึกของ คู่ชีวิตที่มีให้กันเนี่ยมันไม่มีอะไรว่ามากไปนะฮะมันจะมีแต่น้อยไปเพราะว่า ไม่เคย ตีความรู้สึกออกมาเป็นในเรื่องของไอ้มูลค่าเงินทองอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจมากกว่านะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนนี้เมื่อเรามาเป็น คู่ชีวิตกันแล้วเนี่ยการที่เราให้เกียรติกันอยากให้เขามีความสุขหวังดีปรารถนาดีอยู่บนพื้นฐานของความรักเนี่ยซึ่งเราจะต้องใช้ชีวิตด้วยกันทุกวันอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่า อะไรที่พอจะทำให้เขาได้เนี่ยเราก็อยากที่จะทำ
อืม
นะครับแล้วก็ จะบอกว่าคุณจ๊ะจ๋าก็แซวเล่นๆบอกว่าเป็นการลงทุนระยะยาวผมก็บอกว่า
ล้อเล่น
เป็นการลงทุนชั่วชีวิตเลย
โอ
<laughs> นะฮะเพ้ราะว่าความรักความหวังดีที่มีให้กันเนี่ยก็คงจะไม่มีวันหมด
ย
อืม
นะครับ คือทุกวันนี้เราอยู่กันมา ปีนึงแล้วนะครับแต่ว่าทุกวันก็ยังมีเรื่อง ให้ศึกษากันเรียนรู้กันนะครับปรับตัวเข้าหากันนะครับแต่ว่าผมโชคดีที่
ค่ะ
คุณจ๊ะจ๋าเนี่ยในฐานะที่ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่เรา มีช่วง ระยะของปีอายุที่ห่างกันเนี่ยแต่เขายินดีที่จะอดทนนะครับเข้าใจแล้วก็ปรับตัวนะครับ
ค่ะ พี่จิ๊บพี่จิ๊บเห็น react แรกที่เขาแบบรู้ไหมคะว่าเขาได้ก้อนนี้เขาเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
<laughs> เขาก็งงๆนะฮะงงๆนะฮะจริงๆอยากจะบอกว่า ไม่ได้เป็นบรรยากาศที่อะไรครับจะโรแมนติกอะไรขนาดนั้นเลยเพราะว่า ในช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยคุณจ๊ะจ๋าก็งานเยอะมากนะครับทั้งงานทางด้านบันเทิงงานถ่ายพิธีกร งานถ่ายรายการแล้วก็ยังมีกิจการร้านดอกไม้จ๊ะจ๋าฟลาเวอร์ของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้อง คิดช่วงเวลาให้ดี
อืม
นะครับคือมีช่วงเวลาสั้นๆแค่ก่อนที่เขาจะ ออกไปทำงาน
อ่า
ตอนเช้าเท่านั้นเองนะผมก็เตรียม ล่วงหน้ามาหลายวันนะฮะกับคนที่มาจัดดอกไม้ก็จริงๆก็แอบไป
พนักงานร้านแต่เอง
เหรอ
ไปดีลเอาไว้ค่ะ
เออ
อัดยายซื้อขนมยายนะฮะแต่ว่าคุณจ๋าไม่ทราบเรื่องนะฮะ
ค่ะ
นัดมาตั้งแต่ตี 5 นะครับทั้งทีมจัดดอกไม้ทั้งช่างภาพนะครับแล้วก็ให้
<laughs>
คนรถเนี่ยเตรียมขยับรถมาให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็จัดดอกไม้ก็2 ชั่วโมง
เออ
จนกระทั่งสัก7 โมงเช้าคุณจ๋าก็ลงมาก็ประมาณ ก่อน8 โมงนะฮะก็ได้มา ทันเห็นพอดี
อ่า
นะครับก็เลยมีสวนดอกไม้เล็กๆไว้ให้
อ่าเซอร์ไพรส์เนาะ
ครับครับ
เขาบอกว่าเราแบบเป็นผู้ชายคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ย
แม่เนาะ
<laughs> คือ เดี๋ยวนี้ศัพท์นี้เข้าใจเป็นที่นิยมนะฮะ แต่คำว่าคลั่งเนี่ยอาจจะฟังแล้วเหมือนสติหายไปหน่อย <laughs> นะฮะคือผมอยู่ในวัยนี้แล้วขอใช้คำว่ารักอย่างมีสติก็แล้วกัน
เออเออหลายหลายคนบอกคู่เราเนี่ยเป็นคู่ที่ทุกวาเลนไทน์จะต้องให้อะไรเวอร์เวอร์อย่างปีที่แล้วก็มีการให้ที่ดิน
ครับครับครับ
ใช่ไหม
จริงๆที่ให้แล้วไม่
เก่าแล้วนะที่ดินอ่ะ
จริงๆที่ให้แล้วไม่เป็นข่าวก็เยอะนะครับ
โอ้
ไม่
เขาเต็มที่กับเราเขาเปย์เราหนักใช่ไหมคะพี่จ๋า
รู้สึกผิดมากไม่ได้ให้อะไรกลับเลย
นั่นคุณจ๋าให้ทุกวันอยู่แล้วให้ความรักให้ความหวังดีทุกวันอยู่แล้วดูแลผมดี
ให้ความรัก
โอ้ย
มากๆนะครับขอบพระคุณ
อย่างนี้พอเทศกาลต่อๆไปปีต่อๆไปพี่จิ๊บก็ต้องทุ่มให้มันหนักกว่าอย่างนี้อีกไหมคะ
ต้องมีการเตรียมตัวขึ้นหนักกว่าเดิมไหม
ผมตั้งใจจะให้เป็นนี่แหละครับเป็นโทเค็นดิจิตอลเนี่ยแหละครับ
โทเค็นที่ไปสแกนฟรีมาเมื่อกี้
ให้ความให้ทันสมัยใหม่
เป็นเหรียญดิจิตอลนะฮะ
แต่ใจเรามีความรู้สึกยังไงบ้างพอเขาแบบเขาทุ่มเทให้เราขนาดนี้
จะมีความสุขค่ะจะมีความสุขที่จะได้คู่ชีวิตที่น่ารักแล้วก็ใส่ใจแล้วก็มีอารมณ์ขันมีความละเอียดในการที่จะอยากจะทำให้เรามีความสุขนะคะทุกๆวันที่จะมีพลังในการออกมาทำงานมาอ่านข่าวมาใช้ชีวิตเนี่ย ขุมพลังที่ดีมากๆของจ๋าเนี่ยคือพี่จิ๊บ
อืม
ทุกวันมันไม่ได้มีแค่เรื่องดีอย่างเดียวนะคะมันมีทั้งเรื่องที่เราไม่ได้คาดหวังด้วยมีเรื่องที่ทำให้เราเครียดเราเหนื่อยเราเสียใจด้วยแต่ว่าจ๋าจะหันมาเห็นเขาในทุกๆโมเมนต์ที่จ๋าต้องการเขาหรือบางทีเนี่ยจ๋ากำลังทำอะไรอยู่ก็จะโผล่มาหาจ๋าทำให้จ๋ารู้สึกว่า พี่จิ๊บอยู่กับจ๋าในทุกช่วงเวลาจริงๆจ๋าขอบคุณพี่จิ๊บมากๆแต่ก็มีความสุขจริงๆใครจะแต่งงานเชียร์เลยนะดี
อ่าแล้วอย่างวัน
หรือ ว่าใคร
แนะนำ
นั้นอย่าง
แต่งงานได้มาแต่งกับพี่จิ๊บ
ใครจะจด อ๋ออย่าสิคะ
แต่งกับพี่จิ๊บเหรอ
เดี๋ยวจะสร้างพี่จิ๊บหลายๆคนเนี่ยใน Metaverse แล้วก็มาแต่งงานใน Metaverse เอา
อ่าแต่แล้วอย่างวันนั้นอย่างโมเมนต์
คุณจ๊ะจ๋าครับคุณจ๊ะจ๋าการที่ได้12 ล้านเราจัดสรรยังไงบ้างกับเงินตรงนั้น
อ๋อยังไม่ได้จับเลยค่ะ <laughs> ส่งให้พี่จิ๊บดูแลค่ะเพราะวันนั้นคือจ๋าก็มีภารกิจที่ร้านดอกไม้จ๊ะจ๋าฟลาเวอร์จริงๆนะคะแล้วก็จะต้องมีทำอะไรหลายอย่างก็ขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่าโหมันเยอะมันมหาศาลเราจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะบอกว่าพี่จิ๊บเอามาทางไหนฝากกลับไปทางเดิมก่อน
เออเออ อ่าอ่า อ่า
อ๋อ
นะคะพี่
ฝากกลับ
จริงๆเราจัดแจงยังไงบ้างกับของขวัญที่เขาให้มาแต่ละอย่างทั้งที่ดินเลยทั้งเงินอะไรอย่าง
<laughs> ฝากดูแล จริงๆมันก็มีหลายๆอย่างค่ะจ๋าเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องเอามาได้ปุ๊บจะเอามาทำอะไรเลยอะค่ะก็ ตอนนี้จ๋าก็ยังคงสนุกกับการทานอาหารกล่องที่กองถ่ายอยู่ ยังสนุกกับการที่แบบเราหาเงินใช้เงินจากเงินสิ่งที่เราหาได้อยู่อะค่ะยังมีความสุขกับตรงนี้อยู่ตรงนี้อาจจะเก็บไว้ในอนาคตนะคะเผื่อวันหนึ่งเราครอบครัวเราใหญ่ขึ้นหรือว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้อะไรตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเก็บไว้ได้อะค่ะ
ครอบครัวใหญ่ขึ้นพร้อมหรือยังฮะ
หรือว่าเราจะตอบ เราจะตอบแทนเป็นน้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็น
พร้อมยังพร้อมหรือยังจะมีครอบครัวเห็นบอกว่าปีนี้จะเดินหน้าเต็มที่เลย
คืนไหมน้องเป็นลูก
ทุกคนสนใจเรื่องนี้กันจริงๆนะคะเนี่ย <laughs> ก็พยายามอยู่ค่ะสำหรับเจ้าจ๋าเองเนี่ยจ๋าก็มีความสุขมากกับครอบครัวณเวลานี้จ๋าก็มีลูกหมา2ตัวเล็กๆมาลีกับหมูตุ๋นมาเติมเต็มเราซึ่งเราทั้งคู่เองก็มีความสุขกับการมีทายาทตัวเล็กๆเมื่อกี้เวลามีไอตัวโปรยๆลงมาพี่จิ๊บยังเก็บให้จ๋าอันนึงบอกเอาไปฝากมาลีกับหมูตุ๋นซึ่ง
เออ
เป็นลูกหมา
เออ
ทีนี้เราก็มองไปว่าอะไรคะพี่
ไม่มีอะไรเชิญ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 
อ๋อพี่ <laughs> แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีความพร้อมในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะถ้ามันจะมีสิ่งที่ดีงามเกิดด้วยธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะทุกคนใจเย็นๆ
จริงๆเล็งไว้ว่า
ตอนนี้เริ่ม
พี่จิ๊บอยากมีไหมจริงๆแล้วอะพี่จิ๊บอยากมีหรือยัง
ในปีนี้
คือคุยกันสองคนนะครับว่า <coughs> เรา ไม่ได้เร่งรีบนะครับไม่ได้เร่งรัดไม่ได้บอกว่าต้องขีดเส้นไทม์ไลน์เอาไว้ว่าต้องเท่านี้อย่างนี้อย่างนั้นนะฮะก็ทำให้เกิดความ กดดันเปล่าๆนะครับทุกวันนี้ก็ ใช้ชีวิตกันอย่างผมบอกว่ามีความไม่ประมาทเป็นที่ตั้งเพราะว่าโรคระบาดเองมันก็ยังไม่ได้จบสิ้นลงไป
ไม่ได้หายไปเนาะ
ค่ะ
นะครับไป ฉีดยามาแล้วก็ต้องดูว่าในระยะสั้นระยะยาวเนี่ยร่างกายมันจะโอเคไหม
ค่ะ
ต่างๆนานาแต่พูดถึงว่าสุขภาพพื้นฐานเนี่ยไม่กังวลนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีการตรวจเช็คสุขภาพแล้วก็มี เพื่อนใกล้ตัวที่เป็นอาจารย์แพทย์หลายคนเนี่ยเราไปเทสอะไรมาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยัง สภาพร่างกายนี่ยัง ไม่พ้องกับพศเกิดเลยนะยัง
<laughs>
แข็งแรงอยู่มาก
ลดกันอายุ
เล่นกีฬาตลอดครับ
ค่ะ
ตอนนี้คือปล่อยตาม
ครับ
ปล่อยธรรมชาติ
ธรรมชาติหรือยังฮะ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีหมอดูทักว่าถ้ามีปีนี้มันจะปังมากเลยสำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมีหมอดูขออนุญาตเอ่ยชื่อเป็นหมอดูต๊อกแต๊กนะคะก็หมอดูต๊อกแต๊กก็ทักแต่ว่าจ้าจ๋าเนี่ยเกิดปีหมูปีนี้ปีเสือถ้ามีลูกปีเสือก็จะส่งเสริมกับปีหมูเป็นซาฮะกันคือเขาบอกจ้าจ๋าขี้งกลูกจะเสริมให้จ๋ารวยต้องมีปีนี้นะ
อ่า
ทีนี้ก็คำนวณดูแล้ว
อ่า
ว่าถ้าเราต้องใช้เวลาท้องเนี่ยสัก9 เดือน
9 เดือน
ภายในมีนานี้ต้องมี
เออเอาล่ะ
แต่พอคิดปุ๊บกดดันคุณพี่
เออ
เดี๋ยวคุณพี่ไม่สบายใจนะ
เออ
พี่จิ๊บดูน่ากังวลอยู่
คะก็
พี่จิ๊บกดดันจริงไหมคะ
ใช่
มีนาแล้วเนี่ยมีนาแล้ว
เนี่ยมีนาแล้วเมื่อไหร่จะมีลูกสักที
เออ
ไม่ได้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะจะกดดันเขาเราก็ต้องทำเป็นเฉยๆไปนะคะเราจะไม่คุยเรื่องนี้แต่เราพูดไปแล้วนะ
เออ เออ อ่า โอเคเนาะพี่จิ๊บไม่ได้กดดันนะคะ
ก็
ไม่กดดัน
ทำไมดูเหงื่อตก
จะไป
และไง
จะไปโดนกดดันก็ที่บ้านนี่แหละครับ คือ
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ายังมันตามปล่อยตามธรรมชาติแล้วยังไม่มาจริงๆเราจะใช้วิธีวิทยาศาสตร์
ค่ะ ไม่ค่ะก็ยืนยันว่าเราเชื่อมั่นในธรรมชาติจะเชื่อมั่นใน ความเป็นธรรมชาติที่สุดแต่รู้สึกว่าธรรมชาติมันสบายๆแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ
ครับ
ผ่อนคลายอะค่ะอย่าไปเร่งรัดอย่างที่บอกพอเราพูดเรื่องนี้แล้วพอพี่จิ๊บรู้สึกแบบกดดันหรือแอบเครียดนิดนึงกังวลเงี้ยเราก็จะพักก่อน
คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับเหมือนตั้งแต่สมัย
เราเป็นแบบ
คบหากันมาเนี่ยเวลาจะถูกถามตลอดเนี่ยว่าเมื่อไหร่จะ เมื่อไหร่จะ มั่นเมื่อไหร่จะแต่งงานต่างๆกันานาเนี่ยเราก็จะตอบตรงกันเสมอนะฮะว่า ขอสองสอนแล้วกันหนึ่งคือความสุขสองคือสบายใจเมื่อพร้อมเมื่อไหร่เนี่ย การกระทำก็จะบอกเอง นะครับก็เราก็จะทราบกันแล้วก็
ค่ะ
ทุกอย่างมันก็จะมาเป็นขั้นเป็นตอนของมัน
ค่ะ
ครับครับ
แต่สุดท้ายถ้าปีนี้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนอะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ไม่เสริมกันเท่านั้นเอง
อันนี้
<laughs> ไม่ได้กดดัน
ไม่
ไม่ได้กดดัน
นะคะ
ได้กดดันไม่ได้กดดันเลย
นะ กลับไปบ้านกด
<laughs> ฝากไว้ให้คิด
พูดคนเดียวพูดในใจ
ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
ขั
บ
ขอบคุณค่ะ
อบคุณมากนะครับคุณมาก
insert ก่อนนะคะ insert
ถ่ายรูปเผื่อด้วยเลยนะ
ค่ะ
ถ่ายรูป
ไม่ถ่ายรูปเผื่อด้วยนะ
จ้า
เอาสวยๆนะ
พี่
เอาเลยกันนะพี่จะถ่ายได้ไหมเนี่ย เอาสวยๆนะสวยๆ
อ่ะกล้องนี้ครับพี่จิ๊บกับจ๊ะจ๋า